สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับบทวิเคราะห์คู่สกุลเงินรายสัปดาห์จาก Broker GO Markets โดย Cr.Weerapat นะครับผม วิดีโอบทความจากนักวิเคราะห์ของ GO Markets นั้นจัดทำขึ้นจากมุมมองการวิเคราะห์โดยส่วนตัว ประสบการณ์หรือรูปแบบการซื้อขายส่วนตัวของผู้วิเคราะห์เท่านั้น ซึ่งนักลงทุนสามารถนำไปประกอบการตัดสินใจได้ แต่ที่สำคัญคือควรที่จะวางแผนบริหารความเสี่ยงด้วยตนเองก่อนการเข้าเทรดทุกๆครั้ง นะครับผม
ครับผมก็สำหรับคู่สกุลเงินนะครับผมเราจะมาเริ่มกันจากปอนด์ ยู เอส ดี เป็นคู่แรกกันเลยนะครับผมปอนด์ ยู เอส ดี ใน Time Frame Week นั้นราคามีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับผมดูจากการทำ low ที่สูงขึ้นหรือว่าการทำ high ที่สูงขึ้นนะครับผม ดังนั้นจึงบ่งบอกได้ว่าโดยภาพรวมหรือว่า มุมมองเนี่ย มีมุมมองเป็นเชิงบวกนะครับผมสำหรับระยะกลางส่วนสำหรับระยะสั้นอย่าง Time Frame Daily นั้นอาจจะมีการปรับฐานพักตัวนะครับผมซึ่ง ดูจากราคาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยราคามีการปรับตัวขึ้นมาทดสอบแนวต้าน หนึ่งจุดสองหกแปดศูนย์ศูนย์ นะครับผมซึ่งเป็นไฮล่าสุดของราคา นะครับผม แต่ราคาเนี่ยสามารถที่จะ break out ทะลุแนวต้านดังกล่าวขึ้นไปได้อีกนะครับผมตอนนี้ราคาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอยู่ เหนือแนวราคา หนึ่งจุดสองหกแปดศูนย์ศูนย์ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเป็นแนวต้านปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และ คาดการณ์ว่าราคาของคู่นี้เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นต่อโดยจะมีการปรับฐานพักตัวนะครับผมซึ่งแนวราคาในการปรับฐานพักตัวนั้นจะอยู่ที่แนวรับที่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือ หนึ่งจุดสองหกแปดศูนย์ศูนย์ หรือว่าเป็นแนวราคาที่ราคาเพิ่งจะมีการ break out ขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้เอง แต่ถ้าเกิดว่าโมเมนตัมแรงขายของราคาเนี่ย มันมีมากเสียจน หนึ่งจุดสองหกแปดศูนย์ศูนย์ เนี่ยไม่สามารถรับเอาไว้ได้อยู่ ดังนั้นราคาก็จะลงไปเคลื่อนไหวใต้แนว ราคา หนึ่งจุดสองหกแปดศูนย์ศูนย์ แต่ไม่น่าจะเกิน หนึ่งจุดสองสี่สี่เจ็ดศูนย์ นะครับผมแนวรับข้างล่างเป็นแนวรับ ที่สำคัญในระดับ Time Frame Daily นะครับผมดังนั้น ก็มีแนวโน้มที่ ราคาจะมีการพักตัวนะบริเวณแนวรับสองแนวราคาดังกล่าวก่อนที่จะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปต่ออีกครั้งหนึ่ง นะครับผม ในกรณีที่ราคาเนี่ยสามารถพักตัวได้ณ หนึ่งจุดสองหกแปดศูนย์ศูนย์ อาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปเพื่อที่จะทดสอบ แนวต้าน หนึ่งจุดสองเก้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับผมเนื่องจากว่าใน Time Frame Daily แล้วก็ Weekly เนี่ยไม่ว่าจะสอง Time Frame นี้เนี่ยราคายังคงเคลื่อนไหวเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับผม Low ยังสูงขึ้นและ High ยังสูงขึ้นนั่นเอง สำหรับคู่นี้ก็ เน้นไปที่การปรับฐานพักตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อ นะครับผม สำหรับคู่ถัดมานะครับผมจะเป็นสกุลเงินหลักอย่าง Euro ยู เอส ดี นะครับผม ราคาของ Euro ยู เอส ดี นั้นมีมุมมองเชิงบวกในระยะกลางและระยะสั้นอย่าง Time Frame Week แล้วก็ Time Frame Daily นะครับผมจะสังเกตเห็นได้ว่า ใน Time Frame Week เนี่ยราคามีการทำ low ที่สูงขึ้นแล้วก็มีการทำ High ที่สูงขึ้น นะครับผม จากนั้น เมื่อ สัปดาห์ก่อนหน้า สังเกตนิดนึงสัปดาห์ก่อนหน้านี้ปิดเป็นแท่งแรงขายนะครับผมแต่ว่าเป็นแท่งแรงขายที่ ยังคงมีโมเมนตัม น้อยกว่าโมเมนตัมแรงซื้อเมื่อเปรียบเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านะครับผมที่ปิดเป็นแท่งเทียน แรงซื้อเต็มแท่งเลยนะครับผมดังนั้น ปัจจุบันเนี่ยโมเมนตัมแรงซื้อยังคงมีมากกว่าโมเมนตัมแรงขายนะครับผมเมื่อดูจาก Time Frame ใหญ่อย่าง Weekly จะเห็นได้ชัดเจน ดังนั้น ก็จะไปดูกันต่อที่ Time Frame Daily ครับผมใน Time Frame Day จะสังเกตเห็นได้ว่า Low เนี่ยเขาสูงขึ้น นะครับผม Low เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าสองห้าศูนย์ นะครับผมส่วน Low ถัดมาเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณแนวรับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่ห้าศูนย์ หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์หกสามศูนย์ศูนย์ นะครับผมก็จะเป็นบริเวณนี้ เส้นสีแดง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่ห้าศูนย์ บริเวณนี้ Low ถัดมาที่สูงขึ้นแต่ว่าสังเกตนิดนึงครับ High High ของราคาเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นบริเวณแนวต้านที่ราคาเคยขึ้นไปทดสอบมากถึงสองครั้ง ตรงบริเวณที่ผมตีกรอบสีเหลืองเอาไว้แต่ไม่สามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปได้สูงมากกว่านี้เพื่อที่จะสร้างไฮใหม่ที่สูงขึ้นนะครับผม ราคาก็มีการปรับตัวลงมาเสียก่อน แต่สัปดาห์ก่อนหน้าราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมาเพื่อที่จะไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อีกครั้งหนึ่งแต่ยังไปไม่ถึงสัปดาห์ที่ผ่านมา สองวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่ผ่านมามีแรงขายกดดันราคาลงมาเสียก่อนนะครับผมดังนั้น ในสัปดาห์นี้ผมจึงคาดการณ์ว่า ราคามีแนวโน้มที่จะมีการปรับฐานพักตัวเพื่อที่จะขึ้นต่อ นะครับผมเพราะว่า ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นสำหรับ Time Frame ใหญ่อย่าง Weekly แล้วยังคงสร้างโลที่สูงขึ้นก็คือยกโลสูงขึ้นดังนั้นก็มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นแนวต้านสำคัญของ Time Frame Daily เพื่อที่จะไปทดสอบ High ล่าสุดของราคา นั่นเองนะครับผมดังนั้นราคาจึงมีมุมมองเชิงบวกในระยะสั้นและระยะกลางนะครับผมอาจจะมีการปรับฐานพักตัวและน่าจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างแนวราคา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่ห้าศูนย์ และแนวต้าน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับผมสำหรับคู่ Euro ยู เอส ดี และสำหรับคู่สกุลเงินสุดท้ายนะครับผม ออส ยู เอส นั่นเอง ราคาของ ออส ยู เอส มีมุมมองเป็นเชิงลบในระยะกลางอย่าง Time Frame Week นะครับผม เนื่องจากว่าใน Time Frame Week เนี่ยผมได้ทำการตีเส้น Trend Line ที่เป็นเส้น Trend Line ของแนวโน้มขาลงหรือว่า Down Trend เอาไว้นั่นก็คือ สอง เส้นสีแดงขนานกันตามในภาพนั่นเอง ราคามีมุมมองเชิงลบ เพราะว่าใน Time Frame Weekly เนี่ยราคามีการทำ low ที่ต่ำลง แล้วก็มีการสร้าง high ที่ต่ำลงนะครับผม ดังนั้นจึงเน้นไปในทิศทางขาลงเสียมากกว่า โดยสังเกตเห็นได้ไหมครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาปิดเป็นแท่งเทียน bullish engulfing เป็นแท่งเทียนแรงขายที่มีโมเมนตัมแรงขายมาอย่างเต็มแท่งเลย ดังนั้นจึงคาดการณ์ได้ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยโมเมนตัมแรงขายจะยังคงมีมากกว่าโมเมนตัมแรงซื้อและมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงต่อนั่นเองนะครับผม โดยใน Time Frame Daily เนี่ย ใน Time Frame Daily เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาเขาพยายามที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้าน ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ข้างบนนะครับผม แต่ราคาปรับตัวขึ้นไปไม่ถึงครับ ราคาปรับตัวขึ้นไปได้เพียงแค่บริเวณกรอบสีเหลืองที่ผมตีไว้นั่นคือบริเวณแนวราคา ศูนย์จุดหกเก้าศูนย์ ศูนย์จุดหกเก้าศูนย์ นั่นเองที่ราคาสามารถปรับตัวขึ้นไปได้ตรงบริเวณกรอบสีเหลืองก่อนที่จะมีโมเมนตัมแรงขายปรากฏขึ้นมา ส่งผลให้สัปดาห์ที่ผ่านมาปิดเป็นแท่งเทียน bullish engulfing โมเมนตัมแรงขายมีมากกว่าโมเมนตัมแรงซื้อนะครับผม ดังนั้นสัปดาห์นี้ราคาอาจจะมีการปรับตัวลงไปที่บริเวณแนวรับ ศูนย์จุดหกห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผม เพื่อที่จะปรับฐานแล้วก็พักตัวนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าราคาสามารถปรับตัวลงไปได้ลึกกว่านั้น เราก็สามารถเบรกแนวรับ ศูนย์จุดหกห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ได้ แนวรับถัดไปเนี่ย เป้าหมายที่ใกล้ที่สุดก็คือ ศูนย์จุดหกสี่ห้าเก้าศูนย์ นั่นเองนะครับผม เป็นบริเวณแนวราคาที่คาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับตัวลงไปเพื่อที่จะปรับฐานพักตัวนะครับผม สอง แนวราคาสำคัญใน Time Frame Daily ศูนย์จุดหกห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์จุดหกสี่ห้าเก้าศูนย์ นั่นเองนะครับผม ในกรณีที่ราคามีการดีดตัวกลับขึ้นมาอ่าถ้าราคาสามารถยืนบน ศูนย์จุดหกห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ได้ และมีการดีดตัวกลับขึ้นมาแน่นอนครับผมว่าแนวต้าน ศูนย์จุดหกเก้าศูนย์ศูนย์ หรือว่าแนวต้าน ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นั้นจะเป็นแนวต้านระยะใกล้ที่ราคาอาจจะขึ้นไปทดสอบนั่นเองนะครับผม หลักๆก็เน้นไปที่มุมมองเชิงลบหรือว่าขาลง จับตาดูแนวรับสำคัญ สอง แนวราคานะครับผมสำหรับคู่สกุลเงิน ออส ยู เอส นั่นเองนะครับ